สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel May nessa นะคะ วันนี้เมย์มากับ makeup ลุคนี้เลยค่ะ ที่จะมาบอกเทคนิคแล้วก็แต่งหน้าให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ รวมถึงวันนี้เราจะมาเห่อของใหม่กันด้วย แต่ว่าจะเป็นอะไรอย่าลืมไปกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับเมย์ก่อน ส่วนใครที่กด subscribe แล้วแล้วก็ไปเริ่มดูคลิปนี้พร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ ตอนนี้หน้าสดแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาบำรุงผิวไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าเราใช้อะไรยังไงบ้างเนาะมาที่ตัวแรกกันเลยดีกว่าค่ะ อย่างแรกนะคะเมย์ก็ใช้เป็น Centella Ampoule เนาะใช้หนึ่ง drop ต่อไปนะคะเมย์ก็จะมาใช้ Vitamin Face Base ของ Bobbi Brown นั่นเอง จะบอกว่าตอนแรกอยากลงมูครีมด้วยค่ะ แต่ว่าเฮ้ย วันนี้เราอยากลองรองพื้นใหม่จ้ะทุกคน เราก็เลยเดี๋ยวมูครีมมันจะทำให้ดูฉ่ำมากจนเกินไป เราก็เลยตัดสินใจอ่ะเดี๋ยวมูครีมไว้รอบหน้า ใครอยากให้รีวิวมูครีม วิธีการชงวิธีการใช้ต่างๆ ว่าเฮ้ย คนหน้ามันคนผิวผสมอยู่เมืองไทยจะไหวไหม เดี๋ยวไว้จะทำให้นะคะ ยังไงคอมเมนต์ไว้ได้นะจ๊ะ ต่อไปก็ไปลงกันแดดนะคะ เป็น Jung Saem Mool Master Class Ampoule Sun นะคะ ค้นพบว่าน้องดีมากไม่ทำลาย makeup ใด ๆ เลยทุกคน แต่ว่าอันนี้ไม่ได้มาเป็น tester นะคะ ก็คือใช้ tester ก่อน <laughs> หมดจริงจังมากนะคะทุกคน แต่คือน้องดีมาก เนื้อคือเบามากแบบเบาเลย แล้วก็ไม่ไปทำลาย makeup เลยนะคะทำให้ makeup แบบติดดีมากขึ้นด้วยซ้ำอ่ะ เป็นอะไรที่ค่อนข้างนอกกระแสมากเลยอะทุกคน แบบไม่ค่อยมีคนใช้ขนาดนั้นทั้งๆที่จริงๆมันดีมากเลยนะ แต่ใดๆก็คือยังไม่เคยทดสอบว่าเออมันกันแสงแดดได้มากน้อยแค่ไหน มาลงรองพื้นกันเลยดีกว่านะคะ เป็นช่วงเวลาที่ทางเรารอคอยที่สุดนั่นก็คือการใช้รองพื้นตัวนี้เลย อันนี้คือ Charlotte Tilbury Beautiful Skin Foundation ค่ะ เบอร์ที่เมย์ใช้เป็นเบอร์ หก นะคะ ซึ่งอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเมย์ต้องใช้เบอร์ ห้า นะคะทุกคน แต่ว่าสีรองพื้นของ Charlotte Tilbury คือหมดแบบหมดแบบหมดจริงจังมาก ใครเป็นสาวก Charlotte Tilbury แล้วซื้อสีที่ตัวเองใช้ทันเนี่ยคือแบบสุดยอด อยากจะปรบมือให้วันนี้เดี๋ยวเรามาลองใช้กันทางเราก็มีความตื่นเต้นในการแบบซื้อมา แต่ว่ายังไม่ได้ลองใช้อะมาดูกันนะคะว่าแบบน้องจะเป็นยังไงบ้าง อันนี้คือเนื้อรองพื้นนะคะ มีความแบบเหลวเบาๆกรุบๆอุ้ยเฮ้ยแต่สีเบอร์หกเมย์ก็ใช้ได้ไหมเถอะ แต่ว่าเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาจะ drop ออกซิดงออกซิไดปรับเฉดใดๆไหมนะคะ วิธีการใช้ก็คือเดี๋ยวเมย์จะเกลี่ยด้วยนิ้วมือแบบนี้ไปก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยใช้ฟองน้ำนะคะ ช่วยเกลี่ยอีกทีหนึ่ง สวยนะ แต่ว่าไม่ค่อยปกปิดเท่าไหร่นะคะ เนื้อบางมาก ช่วงนี้คือมีรองพื้นต่อคิวรีวิวเต็มเลย อืม สีเริ่มเข้มขึ้น รู้สึกว่าน้องจะ drop นะคะทุกคนจ๋า ใดๆนี่คือลงรองพื้นเสร็จแล้วเรียบร้อยทั้งหน้าและลำคอนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลย ต่อไปเดี๋ยวเรามาลงคอนซีลเลอร์กันเลยดีกว่านะคะ คอนซีลเลอร์ที่ใช้ก็จะเป็นของ Tarte Shape Tape เหมือนเดิมนะคะ เบอร์ สามสิบสี่ เอส นะคะ หลายคนถามเยอะมากว่าแบบว่าเออใช้สีอะไร ก็คือใช้ สามสิบสี่ เอส นะคะ เป็นคอนซีลเลอร์ที่แทบจะยี่ห้อเดียวเลยอะที่ใช้ไม่เปลี่ยนจริงๆ แล้วก็มีซื้อตุนไว้ด้วยจำได้ว่าซื้อครั้งแรกอะน้องเขาราคาแค่แบบน่าจะ หนึ่งพันถ้วน แต่นี่ก็คือขึ้นมาแล้ว หนึ่งพันยี่สิบ พอเขาเซ็ตตัวกรุบนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็เกลี่ยกันเลย ต่อไปนะคะเราก็จะมา shading contour กรอบหน้ากันหน่อยนะคะ ด้วย Patrick Ta อันนี้เป็นเบอร์กลางนะคะ ใช้แบบเนื้อครีมนะคะทุกคนกับแปรงโซอีวานะคะ อันนี้คือเกลี่ยไปก่อนลงไปก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยใช้แปรงเกลี่ยแล้วก็บวกกับฟองน้ำเมื่อสักครู่ที่เราเกลี่ยรองพื้นนะคะ มันจะมีตัวเนื้อรองพื้นเนื้อคอนซีลเลอร์ติดอยู่เนาะมันก็จะทำให้เกลี่ยได้ง่ายมากขึ้นขอบเขิบเอยอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะจางในจางมากขึ้น งัดดั้งกันนะคะ งานงัดดั้งต้องมา เวลาลง shading contour จมูกด้วยเนื้อครีมอะค่ะ อย่าลืมลงไล่ไปจนถึงคิ้ว curve ด้วยนะ แสงและเงาใดๆ อาจจะตกกระทบไม่เท่ากันนะคะ มันก็เลยดูเหมือนกับเฮ้ยจมูกเอียงหรือเปล่าเปล่าจ้าแสงเข้าหน้าไม่เท่ากัน แล้วก็ใช้ฟองน้ำเนาะในการเกลี่ย อย่างเช่นจมูกเนี่ยเราก็เกลี่ยแค่ตรงกลาง อาจจะเป็นตรงขอบๆนิดหน่อยนะคะ ส่วนตรงแก้มเนี่ยเราก็กดกดขอบไปได้เลยเนาะเห็นไหมมันก็จะมีความเข้ากันมากกว่าเมื่อสักครู่นี้เมื่อสักครู่นี้มันก็จะแบบโดดๆนี่มันก็จะเข้ามากขึ้น อารมณ์แบบมีมิติมากขึ้นใดๆนั่นเองนะคะ ต่อไปเราจะมาเซตแป้งฝุ่นกันค่ะ แป้งฝุ่นที่ใช้นะคะ ก็จะเป็นของจองแซมุนเหมือนเดิม ต่อไปเรามาปัดแก้มกันกรุบๆก่อนนะคะ ด้วย Tarte สี Captivating นะคะ อันนี้เราจะเน้นลงตรงใต้ตาใดๆ ให้มันโดนเปลือกตาไปด้วยนะคะ แบบนี้คือเนี่ยจิ้มแค่ตรงใต้ตาทุกคนแล้วก็กระจายลงมาหน่อยนึง แต่ว่าอย่าต่ำกว่าขอบจมูกนะคะ เห็นความแตกต่างไหมคะ เออเวลายิ้มเวลาคุยมันก็จะมีความแบบโอ๊ย ใต้ตาดูแบบกับๆสวยๆ ดูแบบเกา อันนี้คือลงเบาๆก่อนนะคะ เทคนิคก็คือใช้วิธีอมยิ้มก่อนก็ได้นะคะ อมยิ้มแบบเนี้ยให้มันมีโหนกแก้มเพิ่มขึ้นมาแล้วเราก็จิ้มจิ้มลงไปเลย ด้วยน้ำหนักมือที่ค่อนข้างเบานิดนึงนะคะ ก็คือสีฝั่งนี้คือหายหมด แสงฝั่งนี้คือแบบจ้าในจ้านี่จ้าใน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 จ้า เสร็จแล้วนะคะ เราก็เอา blush on เมื่อสักครู่นี้เลย ลงให้ทั่วเปลือกตานะคะ เฉพาะแค่เปลือกตาบนก่อนเนาะ หลังจากนั้นนะคะใช้สีน้ำตาลประมาณนี้เนาะเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะคะ กับแปรงพุ่มใหญ่ๆหน่อยมันลงให้ทั่วเปลือกตาด้านบนนะคะ ลงเป็นแนวแบบโค้งอ่ะทุกคนเพื่อสร้างมิติเนาะ ต่อไปนะคะก็จะมาใช้ palette Huda Beauty แล้วก็ลงกับสีนี้ แต่ว่าลงแค่ช่วงชั้นพับเปลือกตานะคะ เพื่อไม่ให้ตามันแบนมากจนเกินไปนะคะ เราก็จะมาเพิ่มสีน้ำตาลประมาณนี้ที่เป็นสีน้ำตาลเฉดที่เข้มกว่าสีแรกที่เราใช้นะคะ เน้นเฉพาะช่วงหางตานะคะ ลงเป็นแบบเบ้าเลยอะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะมาใช้สี shimmer ลงไปช่วงกลางเปลือกตานะคะมันก็จะมีมิติมากยิ่งขึ้นแล้วเราก็จะลงสีส้มที่เราลงจากข้างบนนะคะมาลงขอบตาล่างด้วยแล้วก็เน้นเข้มช่วงหางตานะคะแล้วก็เอาสี shimmer นะคะลงตรงกลางขอบตาล่างด้วยนะคะต่อไปนะคะเราจะใช้แปรงแบนๆกับสีน้ำตาลเข้มๆอย่างนี้นะคะในการทำอายไลเนอร์แบบอายแชโดว์กันก่อนค่ะก่อนที่เราจะไปลงแบบอายไลเนอร์จริงๆซึ่งเทคนิคนี้ได้ทำคลิปสอนแต่งตาแบบเกาหลีไปแล้วเรียบร้อยนะคะสามารถไปย้อนดูได้นะคะ อันนี้เมย์ก็จะลงไล่มาจนถึงหัวตาด้วยนะคะเพื่อให้มันมีแบบเงานิดๆตามจะได้ดูแบบมีความจิกมากขึ้นใดๆเสร็จแล้วนะคะเราก็จะลงขอบตาล่างด้วยเป็นคู่ขนานกันมาเลยกับอายไลเนอร์ด้านบน ต่อไปนะคะเราจะมาเขียนอายไลเนอร์กันบ้างแต่ว่าอายไลเนอร์นี้เป็นแบบเจลฉะนั้นแล้วถ้าเกิดใครที่ไม่ถนัดจริงๆแนะนำให้ใช้เป็นปากกาเลยนะคะแล้วเราก็ขีดแบบเส้นเดียวตรงๆเลยนะทุกคนตามแนวอายไลเนอร์ที่เราวางไว้ด้วยอายแชโดว์แล้วเรียบร้อยนะคะเพื่อให้สีมันมีมิติมากขึ้นแค่นั้นเองค่ะไม่ต้องไปทำให้มันหนานะทุกคนแค่แบบลากธรรมดาเส้นเดียวพยายามให้เป็นเส้นเดียวให้ได้มากที่สุดเราจะทำการใหญ่ใจเราต้องนิ่งเออ เอ็ม จี ยากเลย ต่อไปนะคะเมย์จะดัดขนตาปัดมาสคาร่าแล้วก็ติดขนตาปลอมกันนะคะเป็นขนตาปลอมแบบเป็นช่อนะจ๊ะซึ่งมันก็จะเป็นการหาทำไงแล้วก็แบบใช้ระยะเวลานานมากเลยก็อาจจะแบบว่าตัดซึบไปตอนที่ทำเสร็จแล้วแล้วกันนะคะทุกคนดัดขนตาปัดมาสคาร่าแล้วก็ติดขนตาเสร็จแล้วเรียบร้อยต่อไปเรามาเขียนคิ้วกันเลยดีกว่านะคะก็จะใช้เคสแบบฝุ่นก่อนนะคะลงให้ทั่วคิ้วไปเลย ต่อไปนะคะก็จะใช้ดินสอเขียนคิ้ววาดโค้งด้านล่างเล็กน้อยเนาะ แล้วก็ปัดมาสคาร่านะคะมาสคาร่าขนตาแหละแต่ว่ามาปัดขนคิ้วเป็นสีน้ำตาลนะคะ ต่อไปเรามาไฮไลท์กันบ้างนะคะด้วย Dior เมย์จะใช้สีข้างบนนี้นะคะเป็นไฮไลท์หลักเนาะ แล้วก็จะใช้สีอ่อนอันนี้นะคะในการลงช่วงหัวตา ต่อไปนะคะเราก็จะมา contour จมูกกันเล็กน้อยนะคะให้มันแบบดังพุ่งกว่านี้อีกด้วยเปียแบบฝุ่นนะคะ ส่วนกรอบหน้านะคะก็ใช้ Patrick Ta แบบฝุ่นเนาะ ต่อไปนะคะเมย์จะมาจิ้มทำไฝเล็กน้อยเนาะ ต่อไปลิปสติกนะคะ เมย์ก็จะเอาคอนซีลเลอร์มาทาเพิ่มเติมเล็กน้อยนะคะ ใช้นิ้วมือ tap เอานะคะทุกคน หลังจากนั้นนะคะก็จะใช้ลิปสติก อันนี้คือ แม็ก ที่ X กับ Lisa นะคะ สี Sorry Not Sorry ค่ะ อันนี้เมย์ก็ใช้นิ้วมือนะคะในการลง ตรงช่วงขอบปากนะคะ เราก็เอาลิปสติกลงนี่แหละค่ะ แต่ว่าทาให้มันแบบบางๆ เหลือติดนิ้วนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่อยลง แล้วก็เน้นตรงกลางนะคะ ให้สีเข้ม ต่อไปนะคะก็จะใช้ NARS อันนี้คือสีเบอร์ Lose Control นะคะ เราจะมาลงข้างในกัน หลังจากนั้นนะคะเมย์จะใช้ วาย เอส แอล เบอร์ สามศูนย์แปด นะคะ ลงด้านใน แล้วก็จบด้วยลิปกลอสนะคะ Gloss Bomb ของ Fenty Beauty นะคะ ลงให้ปากมันดูมีความฉ่ำกระจับมากขึ้นนั่นเอง เท่านี้เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ
ชาดา และนี่นะคะก็คือ finish look ในวันนี้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะได้อยู่หรือว่าได้จริงๆ คอมเมนต์ทิ้งกันไว้หน่อยนะคะ ว่ารู้สึกกันยังไงบ้างสำหรับลุคการแต่งหน้าในวันนี้ รวมถึงเทคนิคที่เมย์เอามาบอกแบบเล็กๆ น้อยๆกันด้วยนะคะ หวังว่าเทคนิคเล็กๆ น้อยๆในวันนี้เพื่อนๆจะสามารถนำไปปรับใช้ได้ในชีวิตประจำวันของตัวเองนะคะ และถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม subscribe ใน channel เมซ่าจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นจากเมย์สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนบ๊ายบายค่ะ